ยิงรถถังยิงครับ ต้องดูจอนี้ครับดูจอนี้ครับ
เฮ้ย
โอ้
ศุลกากรโดนแล้ว
เอา
ศุลกากรโดนแล้ว
เอาแล้วเอาเลย
เอาคนวิ่งออกมาตรงถนน
เอาให้เละ เอาให้เละ แล้ว
มา
เอาดิ
ข้างหน้าให้เขาด้วยนะครับ
อย่าซ่ากับชก11
cover ให้เขาด้วยครับ
รถถังไทยมาแล้ว
Cover ดูอย่าให้มีใครจอดเอาหนีออกมา
รถถังยิงไปที่ป้อมยวนศุลกากรคาสิโน แล้วก็ธงกัมพูชา
โอ้โหท่านผู้ชมครับ แม่นยังกระจับวางนะฮะ นี่แหละครับคือฝีมือของกองทัพไทยของเรานะครับ ในการกดปุ่มใส่เป้าหมายเนี่ย กดแต่ละครั้งเนี่ยเป้าหมายต้องกระเจิดกระเจิง ราบคาบพินาศย่อยยับ นะฮะซึ่งแตกต่างจากฝ่ายกัมพูชานะครับในการกดปุ่มแต่ละทีเนี่ยกำหนดเป้าหมายไม่ได้นะฮะจึงทำให้กระสุนเนี่ยคลาดเคลื่อนไปโดนบ้านเรือนประชาชนส่วนใหญ่ นะครับแม้กระทั่งเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะฮะ ที่ปราสาทตาควายบริเวณเนิน350นะฮะซึ่งเมื่อวานก่อนเนี่ยฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีการระดมยิงปืนใหญ่แล้วก็ BM21 นะฮะซึ่งมันกำหนดเป้าหมายไม่ได้และไปโดนฝ่ายเดียวกันเองที่กำลังขึ้นตีเนิน350นะฮะ ตรงนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดของฝ่ายกัมพูชาแต่เอาละนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะฮะภายในคลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นห้วงเวลาที่ กองกำลังฝ่ายเรานะครับใช้รถถังนะฮะรุ่น T84 นะครับในการยิงถล่มอาคารศุลกากรบึงตะกวนนะฮะและบ่อนคาสิโนที่ตั้งอยู่ในจังหวัด บันเตียเมียนเจยของกัมพูชา นะครับแน่นอนนะครับ จุดดังกล่าวเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับบ้านตาพยานจังหวัดสระแก้ว นะฮะ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่กองทัพไทยเนี่ยนะฮะ ได้ตรวจสอบและพิสูจน์ทราบว่า กองกำลังทหารฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้ใช้อาคารดังกล่าวนะครับเป็นศูนย์ปฏิบัติการ นะฮะเป็นศูนย์ปฏิบัติการทางทหารสะสมกำลังซุกซ่อนอาวุธนะฮะและแน่นอนนะครับ เป็นจุดซุ่มยิงของฝ่ายกัมพูชาอีกด้วย นะฮะ ก็คือมันเอา sniper ไปไว้นั่นเลยแล้วก็เป็น พูดง่ายๆเอา sniper ไปไว้นั่นเพื่อป้องกันไอ้พวกบัญชาการอยู่ภายใน นะฮะเพราะมันสะสมกำลังเอาไว้อยู่ นะครับ เมื่อฝ่ายเราพิสูจน์ทราบได้ว่า เป็นที่ซ่องสุมกำลังพลของมันนะฮะโดยที่มันใช้นะฮะอาคารศุลกากรเนี่ย นะฮะเป็นโล่กำบัง นะฮะเป็นศูนย์ปฏิบัติการของมันไทยจึงจำเป็นต้องยิงถล่ม นะครับ เป็นไงครับ แม่นยักษ์จับวาง นะฮะท่านผู้ชมฮะ มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นเรื่อง ซึ่งภายในคลิปเนี่ยนะฮะ เป็นคลิปห้วง เวลาที่ F16 นะฮะของกองทัพอากาศไทยนะครับในการปฏิบัติหน้าที่โจมตีทางอากาศ เป็นการทิ้งไข่ นะครับทำลายนะฮะทำลาย อาคารบ่อนคาสิโน นะครับและฐานบัญชาการ ทหารของฝ่ายกัมพูชา นะครับที่ตั้งอยู่บริเวณ ช่องอานม้า ขอเน้นย้ำก่อนท่านผู้ชมครับ คลิปดังกล่าวเนี่ย เพิ่งถูกเผยแพร่แต่ว่าเป็นห้วงเวลาที่ปฏิบัติงานในวันที่8ธันวา นะครับ ในวันที่8ธันวาเนี่ย นะฮะหลังจากที่ฝ่ายไทยตรวจสอบพิสูจน์ทราบว่า ตรงเนี้ย คือ อาคารฐานบัญชาการทหารของกัมพูชา นะครับ ก็เลย สั่งให้ F16 นี่นะฮะไปหย่อนไข่ ทำลายทิ้ง นะครับ แน่นอนนะครับ ลาบเป็นหน้ากอง นะฮะโดยการใช้ลูกระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ รุ่น GBU 12 นะครับ ในการทำลายเป้าหมายอาคารบ่อนคาสิโน และฐานบัญชาการของกัมพูชา นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อาคารคาสิโนดังกล่าวเนี่ยนะฮะ ถูกกองทัพ ของฝ่ายกัมพูชานะฮะ ได้มีการใช้ เป็นสถานที่ในการสะสมกำลังพลและปล่อยโดรน นะฮะในการปฏิบัติเข้ามาโจมตีดินแดนไทย หรือฝ่ายไทย นะครับ ตามในคลิปเลยนะครับ พินาศ พินาศ นะฮะ เอา มึงเล่นกับคนไทยเหรอนะครับท้าดีนัก F16 กริพเพนท้าดีนักอยากเจออยากเจอ นะฮะพอเจอแล้วเป็นไง นะฮะ เอาละ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นข่าวดี ของวันนี้เลยวันนี้มีข่าวดีหลายอย่าง นะฮะในการยึดคืนอธิปไตยของไทย นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยได้มีการเผยแพร่คลิปนะครับที่ ทหารของเรานะครับได้ เชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะฮะนั่นก็คือ เนิน 677ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าเนิน677นี้อยู่บริเวณไหนตรงไหนนะครับ มันจะอยู่ บนเนินเป็นเนินเนี่ยเป็นเนินที่สูงที่สุดระหว่างช่องอานม้า นะครับ ถ้าไทยจะยึดช่องอานม้าได้เนี่ยต้องมายึดเนินนี่ก่อนเนิน677เนี่ย ไม่งั้นจะถูกพวกมันสอยได้คือแต่ก่อนเนี่ยกัมพูชายึดอยู่ นะครับล่าสุดเนี่ย นะครับทางหน่วยรบพิเศษของเรานะครับเป็นหน่วยรบพิเศษของภาค2นะฮะ ได้ใช้ระยะเวลา5วัน นะครับในการเข้าตีเข้ายึด เนิน677จนได้สำเร็จ นะครับสำเร็จลุล่วง 100% นะฮะ แต่อย่างนี้ก่อนท่านผู้ชมครับ เนิน677เนี่ย ที่มันสามารถยึดได้สำเร็จเบ็ดเสร็จเนี่ยก็สืบเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านกองกำลังสุรนารีนะครับของภาค2ครับ เป็นผู้ตัดทำถนน นะฮะเข้าไป นะครับก็คือมีการวางแผนล่วงหน้าไว้อยู่แล้วนะฮะว่าในการเข้ายึดเนี่ย เราจะต้อง เอายานพาหนะรถเกาะรถอะไรของเราเข้าไปให้ได้ นะครับรถปืนใหญ่ที่จะยิงสนับสนุนเนี่ยนะฮะ ก็เลยมีการตัดทำถนนเข้าไป นะครับ ทีเนี้ยพอเวลาเข้าตีปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้ง่ายมากขึ้นเพราะอย่าลืมนะครับว่า กัมพูชาเนี่ยอยู่บนเนิน677เนี่ยอยู่ที่สูงเราอยู่ที่ต่ำ ฉะนั้นต้องมีทาง ที่ปฏิบัติการได้ว่องไว จนนำมาสู่การยึดคืนได้สำเร็จนะฮะแน่นอนเป้าหมายต่อไปก็คือเนิน500นี่คือเป้าหมายต่อไปนะฮะ และก็ปากทางช่องอานม้า ที่เราจะต้องควบคุมให้ได้และจะต้องควบคุมให้เบ็ดเสร็จ ปากทางช่องอานม้านะครับ บริเวณ ไอ อนุสาวรีย์ตาอมของพวกมันนะฮะ แต่ว่า ลึกเข้าไปอีกหน่อย นะครับคือตอนเนี้ยไอ้ตาอมเนี่ยทีแรกเนี่ยมันมีคนละครึ่งแล้ว นะครับ คือตอนนี้เรายึดรอบข้างได้หมดละ เหลือแต่จะยึดปากทางขึ้นมาตรงช่องอานม้าเนี่ยนะฮะ นะครับแล้วก็เนิน500จะต้องยึดให้ได้เบ็ดเสร็จ นะครับ แน่นอนนะครับทางทบเนี่ยออกมาเผยนะครับว่ามีการยึด นะฮะ ไอ ชำแตนะฮะช่องจอม นะฮะ แล้วก็ไอช่องละยีนะฮะ ตรงเนี้ยยึดได้แล้วนะครับแต่ ปราสาทตาควายกับเนิน350เนี่ยนะฮะ กองทัพไทยเนี่ย ยังคงต้องพยายามต่อไป ในการเข้าตีและยึดคืน นะครับ ตาควายไม่ได้ง่ายนะฮะ มันก็ยังอยู่ในปราสาทตาควายแหละในการตอบโต้ไทย และเนิน350เนี่ยมันก็ยังอยู่ เพราะมันมี มีอุโมงค์มีที่หลบได้ดีมากตรงนั้นนะฮะ จึงทำให้การปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นทุ่นระเบิดก็เยอะ ทำให้การเข้ายึดเข้าตีนี่ยากนะฮะปราสาทตาควายกับเนิน350เนี่ยแต่กองทัพบอกว่าจะปฏิบัติการเอาคืนมาให้ได้และเบ็ดเสร็จคือตอนนี้ใกล้แล้วล่ะนะครับใกล้ที่จะสมบูรณ์ละ นะฮะแต่พอจะเข้าไป ยึดปักหลักถาวรทีไรก็โดน BM21 แล้วก็กระสุนปืนใหญ่มันที่มันยิงสนับสนุนเนี่ย นะฮะจึงทำให้ล่าถอยออกมาก่อน นะครับ หากมีข่าวสารอะไรผมจะแจ้งท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ